สัตว์กะลา สัตว์กะลาจากวัสดุท้องถิ่นที่ไร้ค่า มาผสมจินตนาการและผ่านการตกแต่งด้วยสองมือของพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ย จึงออกมาเป็นรูปร่างต่างๆ ทั้งหนู เต่า กระต่าย และอื่นๆ ตามรูปทรงของกะลา อมรเทพ แมงป๊อกกะแด๊ก ของเล่นที่ตั้งชื่อตามนักยิมนาสติกของไทย อมรเทพ แววแสง แต่ชื่อเดิมที่คนเฒ่าคนแก่เรียกคือ แมงป๊อกกะแด๊ก ซึ่งหมายถึงกิริยาท่าทางการกระโดดตีลังกาไปมา สัตว์ล้อ สัตว์ล้อเป็นของเล่นที่แกะมาจากไม้ จำลองเป็นรูปสัตว์ต่างๆ อาทิเช่น วัว ควาย กวาง และอื่นๆ แล้วนำมาติดล้อแทนขา เด็กๆ จึงเข็นเล่นได้